นี่นะครับผม อันนี้คือของฝาก ที่น้องโกเอามาฝากผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำกินด้วยกันซะเลย นะครับผม แมงพลับนะครับผมจังอู้กันนี่ ไม่เอ้ยเลย นะ มาจากกระบี่
ครับ
<laughs> มาจากกระบี่เลยใช่ไหม
ครับผม แมงพลัด
แมงพลัดเหรอ เอาเรียกแมงพลัดนะทานู่นนะ บ้านผมเรียกแมงพลับนะ เรียกไม่เหมือนกัน
มีไหมแต่นี่น่ามีใช่ไหมเพื่อน
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี มีไม่มาก มันก็มักก็อยู่ตามต้นหญ้าลวง ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับผมต้นหญ้าลวง หรือว่าม่วงหัวครก
โอ้ยโอ้ย
ลูกยาโอ้ยนะต้นเดียวนี่เรียกสี่ห้าชื่อ
ขึ้นต้นมาแต่ว่าเจอมาว่าเพื่อน
ใช่ <laughs> มี มะม่วงหิมพานต์หญ้าลวงม่วงหัวครก แล้วก็อะไรยาโอ้ย ยาโอ้ย <laughs> ไล่ชื่อ ขั้นตอนการทำทำไงก่อนครับผม
กับทางเอาปีเอาครับผม
ต้องเอาปีกออกก่อนหักปีกออกก่อน โอเคครับเด็ดปีกออก เดี๋ยวเราทำกินด้วยกันถึงเราจะทำเมนูอะไรกินครับผม
อันนี้ปัดหัวตีก็ได้ครับ คั่วเกลือ
คั่วเกลือผัดหัวที
ครับผม
ก็ร้อยแล้ว
ครับ
นี่พอเด็ดปีกออกมาแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เมนูนี้คือเมนูคั่วเกลือ
ครับผม
ไปกินเล่นไหม กินกับข้าวได้ไหม
ได้
ลวกไปแกล้ม
ว่าแกล้มมันร้อยวะ
แกล้มไว้ใช่ไหม ครึ่งนึงนะครับผม เอาไว้ คั่วเกลือนะครับอีกครึ่งนี้เดี๋ยว จัดเมนูแบบแถวบ้านผมก็คือต้มน้ำผึ้งนะครับผมต้มน้ำผึ้งตาลโตนด นะครับต้มแบบต้มแมงกลองเกรง นะครับผม อันนี้ต้มน้ำผึ้งหวาน คั่วเกลือเค็ม ร้อยนี่รับรอง ก็ง่ายๆนะผมใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย หรือว่า รสดีก็ได้รสลายก็ได้นะครับผมถ้ารสดีเม็ด
อย่างรถไรพี่
<laughs> ยังรสลายขึ้นใช่ไหม โอเคครับก็ เติมเกลือแค่นี้เลยครับผมปรุงรสแค่นี้นะ ก็พัดไปจนสุก แล้วก็ยกไปกินได้เลย ครับผมก็เสร็จมาแล้ว เมนู แมงพลับคั่วเกลือ <laughs> เอาชิม
บรรยากาศ
เอาชิมเลยครับผมชิมเลย เดี๋ยวเอาชิมเลยก่อนคนทำต้องชิมเลยก่อนครับผม แหมเอ้ยอยากเพลงกันอยากก้าวบรรยากาศเหลือเกิน ปันเบื่อมั้ง
ร้อย
ลอยเลยเหรอมะ ไอ้รุ่มเรืออวน มาพัดเก็บแมงพลับกันวันนี้นะครับผมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมชิมเลยมั้ง
ร้อยไปครับ
ร้อยครับ มันเป็นมันเค็มเค็ม เค็มเค็มมัน ร้อยเลยครับผม สักตัวกับสักตัวกันนะ
ได้ครับ
เมนู แมงพลับต้มน้ำผึ้งแบบ บานล่วงนัด แบบเดียวกับต้มแมงกลองเกลงลองชิมครับผม
หวานไหมหวานหวานร้อยครับร้อย
<laughs> กับมันต้องหวานกับเราต้มน้ำผึ้ง <laughs> ว่างคำเลย ทั้งตัวเลย กินแบบให้ได้อารมณ์มิตร ให้แบบฟินเลย
ร้อยครับ
ร้อยอ่ะ
ครับผม
ฟ้าแต่ปะนะ